สวัสดีค่ะ มาค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกับสมพรแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือ ผัดพริกเต้าหู้นะคะ นี่เลยมีผักมีแครอทด้วย เราไปดูวิธีการผัดกันเลยจ้า เราก็มาเตรียมเครื่องเคียงก่อนนะคะ นี่เลยอย่างแรกก็จะมีเต้าหู้ นี่จะเป็นเต้าหู้ขาวนะคะ
เดือดอะไม่เค็มปิดดิ
หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ
เวลาไปกัดปะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะนำไปทอด แล้วก็จะมีข้าวโพดฝักอ่อน แครอท แล้วก็มีเห็ด มีกระเทียมสับ แล้วก็มีพริก ต้นหอม นี่เลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ไปทอดเต้าหู้กันก่อน ตั้งกระทะลงไปเลยจ้า ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่เหลือจากทอดปลา นี่นะคะ ก็นำมาใช้ได้อีกนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เต้าหู้ลงไปทอดนะก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาผัด นี่จ้า เต้าหู้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ วันนี้ใช้เต้าหู้แผ่นเดียวนะคะ ก็จะมีผักด้วยก็ได้จานหนึ่งนะคะ ทอดเต้าหู้ให้เหลืองก่อนเลยจ้า เมนูเต้าหู้ทอดผัดพริก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับมื้อนี้นะคะเพื่อนๆก็นำมาให้เพื่อนได้รับชมนะคะ ใครคิดไม่ออก บอกไม่ถูกว่าจะกินอะไรในมื้อแต่ละวันนะคะ ได้เมนูจากสมพรก็นำไปทำทานทำกินในครอบครัวได้นะคะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านเมนูง่ายๆนะคะ นี่ทอดให้เหลืองเลยจ้า เราจะทอดเหลืองแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่สมพรจะทอดเหลืองพอประมาณ ทอดเหลืองเกินเต้าหู้จะแข็งนะคะ เราก็ทอดเหลืองน้อยๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรานำไปผัดนะคะ เต้าหู้ก็จะไม่แข็งแล้วก็นุ่มๆ ทานอร่อยนะคะ นี่นะคะเราก็ทอดให้เหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักพักไว้ก่อน นี่นะคะ ใส่กระชอนพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมแล้วก็พริก นี่ก็ใช้น้ำมันแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลย พริกแดงนะคะ เราก็หั่นซอยแบบนี้นะคะ เราก็จะผัด เราก็ใส่ผักลงไปก่อนเลย ก็จะมีข้าวโพดอ่อน แครอท มีเห็ดนางฟ้านะคะ ปนกันไป นี่กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปเลยจ้า เต้าหู้เราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเต้าหู้เราทอดสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาผัดผักก่อน นี่สีสวยด้วย ตามด้วยเห็ด นี่เลยจ้า สีสันน่ากินมากๆเลย เราก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลย เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนะคะ ให้ผักสุก ผักนิ่ม เต้าหู้นิ่มนะคะ เราก็มาใส่น้ำตาลประมาณ1ช้อน เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ หวานหน่อยอร่อยนะคะ ผัดพริกเต้าหู้นะคะ นี่นะคะ เห็ดก็เริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่ต้นหอมเป็นผักสุดท้ายนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดหนึ่ง จะออกแห้งไปหน่อยนะคะ นี่เสร็จแล้วผักสุก เต้าหู้สุกนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมนะคะ ชิมรสก่อนเลย ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆเลยจ้า เติมน้ำปลา ตามด้วยต้นหอม นี่ผัดให้เข้ากัน เพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็นำไปทำทานกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ตักใส่จานเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ ผัดพริกเต้าหู้นะคะ แล้วก็จะมีผักป่นลงไปด้วยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ก็ชวนเพื่อนมาทานด้วยกัน เสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ ตักข้าวรอเลยจ้า สีสันน่ากินมากๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่า ทั้งเพื่อนต่างประเทศและในประเทศด้วยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ